สวัสดีค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรามารีวิวรถเข้าใหม่กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เป็นรถตู้นะคะ อันนี้คือเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เข้ามา 3 คันนะคะรถนี้นะคะเป็นโตต้าคอมพิวเตอร์ 3.0 เกียร์ธรรมดาปี 2014 นะคะ เป็นเกียร์ manual นะคะสำหรับคันนี้ใครที่หารถตู้ปี 14 นะคะ ราคาประมาณ 600,000 ปลายๆนะคะ แนะนำเลยนะคะคันนี้เป็นโฉมสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นโฉมสีบรอนซ์เงินนะคะ รถสวยเดิมๆนะคะ รับประกันว่าได้รถคัดคุณภาพแน่นอนนะคะ ลูกค้าที่มองหารถตู้อยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ รถเข้ามาแล้วนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจอยู่นะคะ ตอนนี้รีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถตู้ปี 14 นะคะเบาะภายในด้านหน้านะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังมาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะคันนี้ไมล์วิ่งอยู่ที่129,000นะคะสำหรับรถตู้ของเรานะคะ คัดมาให้ลูกค้าอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ตอนนี้นะคะรายได้อยู่ที่ประมาณ คันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณหมื่นไม่เกิน13,000นะคะสำหรับคันนี้ไม่เกิน13,000นะคะ ลูกค้าที่มีรายได้25,000 26,000ก็สามารถซื้อได้นะคะเครดิตดีนะคะฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ รายได้25,000ขึ้นไปนะคะ ขอรายได้25,000ขึ้นไปนะคะ รายได้ถ้าเกิดลูกค้ารายได้ไม่ถึง25,000นะคะ ลูกค้าก็สามารถกู้ร่วมกันได้สามีภรรยานะคะ พ่อแม่พี่น้องนะคะ สามารถกู้ร่วมกันได้ คันนี้มีจอภายในมาให้ด้วยนะคะ หลังคาเดิมแต่เราแถมในส่วนของลำโพงนะคะ4นะคะลำโพง4ตัวนะคะ พร้อมนะคะ ในส่วนของ surround มาให้เรียบร้อยนะคะ หลังคาเดิมนะคะเบาะเป็น3แถว8ที่นั่งนะคะสำหรับคันนี้เบาะเป็น3แถว8ที่นั่งนะคะ8ที่นั่งสำหรับในห้องผู้โดยสารนะคะ เป็นเบาะ VIP นะคะ เกียร์ธรรมดาเครื่อง 3,000 นะคะหาตอนนี้นะคะ รถเข้ามาแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหาอยู่นะคะ รีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ พร้อมแม็กมาให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าเครื่อง 3,000 นะคะ มาพร้อมแม็กเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ รีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ วันหยุดแต่เราไม่หยุดนะคะ เราเปิดบริการให้ทุกวัน เราเปิดบริการกันทุกวันเลยนะคะสำหรับรถนี้เข้ามาอยู่ที่ 3 คันนะคะ รถตู้ราคานะคะ บอกได้เลยว่าสุดพิเศษมากๆนะคะสำหรับรถตู้ปี 14 ล็อตนี้ ราคาอยู่ที่ 675,000 บาทเท่านั้นนะคะ 675,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจรีบติดต่อสอบถามหาปุ้ยได้เลยค่ะ เบอร์ 064-146-2466 ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์นะคะ 064-146-2466 ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์นะคะ มาอัปเดตรถเข้าใหม่กันอย่างต่อเนื่องนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสอบถามเข้ามาดูรถกับปุ้ยได้นะคะ เปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะตะเลิกนะคะ อยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ มาไม่ถูกนะคะ โทรสอบถามหา location ได้นะคะ สอบถามกันได้ตลอดเลยนะคะอ่ะ ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะสำหรับ FC รถตู้ทุกท่านเลยนะคะ เรามีรถสวยๆ มามอบให้ลูกค้านะคะ มาอัปเดตให้ลูกค้ากันอย่างต่อเนื่องนะคะ ถูกใจคันไหนโดนใจคันไหนนะคะ รีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ กับตอนนี้ราคาไม่แรงเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 600,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะผ่อนสบายๆอยู่ในงบที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ